สวยไหมล่ะทุกคนทุ่งสงรีสอร์ทนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศเช้านี้ที่ทุ่งสง ทุ่งสวรรค์ทุกคนนี่ ไปไหนลูกระวังรถ นี่ฮะ ลำธารสวยงาม นะฮะ ซึ่งจากตรงนี้จะไปถ้ำตลอดวัดชัยชุมพลได้นะฮะ ใครที่มาเที่ยวทุ่งสงเนี่ยต้องไป นมัสการพระพุทธไสยญาติ ถ้ำตลอดนะฮะ เดินไปไม่ไกล500 เมตรแต่เดินผ่านวัดชัยชุมพลนะฮะวัดชัยชุมพลเป็นวัดชื่อมงคลด้วยนะครับทุกคน นี่ทุกคน อันนี้หมากลูกหมากร่วง นี่ฮะไม่ไกลจากตัวเมืองทุ่งสงเดินเลียบทางรถไฟไป นะฮะสวยงาม จะเจอต้นมะมุด สวยนะครับชอบ ถ้ามีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นได้ก็ดีนะครับ นะทำเป็นจุดที่เป็นสะพาน เนี่ยฮะ นักท่องเที่ยวเห็นแล้วก็ตรงนี้เส้นตรงนี้เด่นมากเลยเวลาขับรถผ่านเนี่ยทำเป็นจุดตรงนี้ไฮไลท์ได้เลย นะเพราะเคยนั่งรถผ่านแล้วเห็นตรงนี้แหละ แต่ไม่นึกว่าวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาโอกาสได้มาพักที่นี่ ตอนนั้นนั่งรถไม่รู้ไม่นั่งแบบผ่านๆนะฮะ เห็นลำธารตรงนี้สวย นะฮะ สวยมากทุกคนขอบอกมันดูเห็นกับตานะฮะ เห็นกับตาแบบธรรมชาติแบบคือน้ำใสมาก น้ำธรรมชาติมากไม่น่าเชื่อนะว่าผ่านบ้านคนมานะฮะผ่านบ้านเรือนคนมาตลอดเลยฮะทุกคนตั้งแต่เส้นทางรถไฟมาเลยนะฮะและน้ำธรรมชาติแบบเนี้ยคือมันจริงๆมันน่าจะเน่าเสียด้วยซ้ำกับยุคปัจจุบันใช่ไหมแต่นี่คือเราตกตะลึงมาก เนี่ยมันไม่น่าเชื่อเลยนะทุกคน อันนี้ไม่ได้เวอร์นะ ทุกคนนึกถึงความเป็นจริงที่ผ่านบ้านครัวเรือนมาแต่ธรรมชาติมากใช่ไหมฮะน้ำเนี่ยกาแฟ เนี่ยฮะจะมีกาแฟให้ทาน นี่ฮะ มีกุ้งมีกล้วยขนมปังนะฮะ กาแฟ ให้นักท่องเที่ยวทานนะฮะ เห็นไหมฮะทุกคน สวยงามมาก นี่ฮะ นะครับ ลงไปได้เลยมีบันได ธรรมชาติโคตรอ่ะ คือหายากมาก นะ ธรรมชาติจริงๆไม่ต้องไปถึงไหนฮะมาที่นี่เลย นะฮะ จะไปไกลก็อีกบรรยากาศหนึ่งใช่ไหมไปหนงไปเหนือ นี่แต่ดูสิ สวยงามมากทุกคนจ๋า ไปถึงนู้นเลยไม่รู้ไปถึงไหนๆแล้วข้างนี่ก็เป็นสวนก้งสวนกล้วยกัน ดูสิเป็นภูเขาสวยงาม ไปดูกระต่ายกันทุกคน นะฮะที่พัก ทุ่งสงรีสอร์ทที่รีสอร์ทที่ดีที่สวยที่สุดนะ ไม่รู้สิไปเปรียบเทียบกับใครได้ล่ะเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ นะฮะ สุดยอด สวยมากชอบมากนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ฮะเป็นที่นั่ง กระต่ายนะฮะ มันน่ารัก ว่าไงลูกมีลูกกระต่าย ลูกมันซ่อนอยู่ข้างในอะทุกคนสองตัวสามตัว นักท่องเที่ยวที่มาพักก็เนี่ยหามาจากทั้งกระบี่กรุงเทพเชียงรายสุราษฎร์นะฮะ ต้องประทับใจทีนี้มีกาแฟ ให้บริการฟรีแต่ว่าใครจะสั่งอาหารเพิ่มอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นเรททั่วไปอะไรฮะไม่ได้แพงมากนะฮะ เป็นเรททั่วๆไป50 บาทประมาณอย่างเงี้ยอาหารตามสั่งส้มตำ นะฮะ แต่ถ้ากาแฟก็จะมีมุมนู้นบริการฟรีขนมกล้วยทงกล้วยทับกล้วยปิ้งขนมปังนะฮะทุกคนกินรองท้อง เราไปดูไหม อ่ะอันนี้คืออย่างที่บอกนะฮะเป็นกล้วยไม้ยักษ์เพชรหึงฮะ เขาเรียกว่าว่านเพชรหึงทุกคน ใหญ่มากทุกคนอันเนี้ย ใหญ่มาก ต้องมีพื้นที่ปลูกนะฮะเนี่ยฮะว่านเพชรหึง นะฮะ อันนี้ เนี่ยฮะใครอยากได้ไปปลูก เนี่ยหักไปปลูกได้ขอเขานะฮะ ต้องมีพื้นที่เยอะๆฮะ โอเคนะครับทุ่งสงรีสอร์ท อุทยานแห่งชาตินาโยงน้ำตกโยงสวยมากไม่ใช่นาโยงนะน้ำตกโยงทุกคน ไว้มีโอกาสคราวหน้านะฮะจะไปน้ำตกโยงดีไหมไปสิชลด้วยไหมไปวัดไอ้ไข่ด้วยไหมไป คีรีวงศ์ด้วยไหมคีรีวงศ์จากที่นี่ไปแค่60กว่ากิโลเองทุกคน นะครับ